สวัสดีค่ะ มาตามกันต่อค่ะ จากคลิปที่แล้วค่ะ ตอนนี้ใช้รถไถดึงข้างหลังค่ะ แต่วุ้นไปไม่ถึงนะคะ รถไถอยู่ข้างหลัง วุ้นอยู่ข้างหน้า ฝนก็ตกค่ะตอนนี้ โอ้ ได้แล้วค่ะ ฝน ฝนตกค่ะ สามัคคีมากเลยค่ะ คนเยอะมาก หลายคนอยู่ ดึงข้างหลังถอยไปแล้วก็จะดึงข้างหน้าออกมานะคะ มาลุ้นช่วยกันค่ะ
กี่ปี อ่ะไอ้นี่ไม่รู้อยากจะเสีย ก็บอกว่า ไม่ใช่ เพื่อนกัน เอากันอย่างนี้เพื่อนกันไง
โอ้โอ้ โอ้ขำคนอยู่ข้างๆเกือบโดนรถเหยียบ โอ้ ฮิว เมื่อกี้ค่ะมีถ้าใครได้ดูนะ ก็จะเห็นอยู่ข้างๆเมื่อกี้กับโดนรถเหยียบแล้ว ขึ้นแล้วค่ะตอนนี้โอ้ หายเหนื่อยแล้ว โอเคค่ะ ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ก็ดีใจด้วยค่ะเพราะว่าฝนมันตกหนักมากเลยนี่ฝนเริ่มมาแล้ว ถ้าไม่ขึ้นตอนนี้คงแย่เลยตอนนี้ก็สี่โมงจะห้าโมงแล้ว เดี๋ยววุ้นจะพาไปดูข้างหลังค่ะ นู่นค่ะ ตรงตรงที่รถลงไป นี่เลย นี่เลยค่ะ ตรงที่ว่ารถลงแล้วก็นี่เสาตรงนี้ หักออกหมดเลยค่ะ โอเคค่ะไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าวุ้นเส้นสายมันสวัสดีค่ะ